สวัสดีทุกๆคน คือเรื่องพลังงาน ต่างๆตรงนี้คือเราทำกันมาตั้งแต่ถ้าทุกคนในกลุ่ม เอ็ม เอส ไอ นะ ตั้งแต่เครื่อง เมกนะเครื่องเมก แล้วก็เมกศูนย์หนึ่งแล้วก็เมกเอสศูนย์หนึ่งใช่ไหมที่เราทำทำกันมาซึ่งเราใช้เครื่องตรงนี้นะ อ่าเลสอ่ามันเหมือน resonance นะจูนสมาร์ทกับ พลังงานต่างมิติเข้ามานะโดยใช้ หลักการของ อ่า เขาเรียกว่า อ่า systematic energy นะ พลังงานที่ มันเป็น ระบบของพลังงานที่หลายๆคลื่นพลังงานที่รวมตัวกันเข้านะ แล้วมันก็ไป resonance ไปกับพลังงานจากต่างมิติที่เข้ามาแล้วเราก็ได้ใช้กันมานานพอสมควรเนาะ ประมาณหนึ่งปีได้ใช้กันมานานนะทีนี้ก็ พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไป เราก็มาเริ่มทำ เรื่องของเตียง เมก เมกเบสนะ ตรงนี้ก็ เป็นเตียงที่เรารวม รวมพลังงานหลายๆพลังงานเข้าไป ในเตียงนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานคลื่นต่างๆแสงสีเสียง แล้วก็ พลังงานคลื่น สนามแม่เหล็กทุกๆย่านความถี่หลายๆย่านความถี่ที่ที่มันจะเป็นต้องใช้ แล้วก็คลื่นเสียงบำบัดต่างๆคลื่นพลังงานของหินบำบัด ทุกพลังงานนะที่มันมีใช้ ในระบบของ อ่าที่เขานำไปใช้ในการทรีทเมนต์ร่างกายกันเนี่ยนะ แล้วก็โน้มพลังงานตรงนี้เข้ามา โดยวิธีการทางเทคโนโลยีทั้งทางเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณและก็ เทคโนโลยีในเชิง วิทยาศาสตร์ อาจจะเป็นในเรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็ก ใช้คลื่นไฟฟ้า แล้วก็ การกระตุ้น โมเลกุลของหินนะเพื่อให้หิน กระจายพลังงานออกมา เพื่อ ใช้งานสร้างเป็นพลังชีวิตขึ้นมาแล้วก็หลายๆพลังงานพอรวมๆกันเข้าตรงนี้นะ มันก็จึงเป็นพลังงานที่มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ กับคลื่นพลังงานของต่างมิติ ตรงนี้ ก็ พวกเราก็ได้ใช้กันมานานแล้วนะในกลุ่มของ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยใช้กันมานาน ทีนี้ กลุ่ม เอ็ม เอส อาร์ ที่ ร่วม ทำเตียงขึ้นมาตรงนั้นที่เราได้ฝึกอบรมกันนะ พลังงาน ที่เราอบรมกันไปมากมายนะที่เราโน้มพลังงานธรรมชาติมาใช้ พลังงานของ พลังงานละเอียดละเอียดต่างๆนะที่เราโน้มโน้มกันเข้ามาใช้แล้วสอนวิธีการขยายพลัง การรวมพลังการย้ายพลังอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราได้ศึกษากันมาเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะนำ วิธีการต่างๆนี้ไปใช้ร่วมกับ เตียง แม็กเบสตรงนี้นะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนี่ยคือ บางที เราอาจจะ มีเรื่องของการเสกการเสกนะเราก็เคยได้ เรียนกันไปแล้วเนี่ย เสกในเชิง สมถะ สมาธิสมถะ สมาธิเสกนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโลกียธรรมนะโลกียธรรมก็ทำคือโลกียธรรมคือธรรมะแบบโลกโลก คือในโลกโลกเนี่ย ในชีวิตแบบโลกโลกเนี่ยมันเป็นอะไรได้ ทุกเรื่องราวที่เรา สามารถที่จะ ทำได้ ตามกฎของธรรมชาติ ตามกฎของธรรมชาติ แต่เรา กฎธรรมชาติบางกฎ ที่มาสเตอร์เคยได้บอกไปว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ชอบฝืนกฎของธรรมชาติ เห็นไหมบางคนที่ อายุมากๆเนี่ย เขาก็หน้าตา อาจจะมีริ้วรอยหรืออะไรต่างก็ไปฝืนกฎธรรมชาตินะ ไป ทำ อะไรใช้ โบท็อกไป ร้อยไหมอะไรที่ทำทำกันนี่แหละนะ มันก็ มันก็ฝืนได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องสูญเสียต้องมี ทนสภาพของการเจ็บปวดหรือ นั่นแหละนะมันก็ต้องมีมีเสียไม่ได้ แล้วก็ ในเรื่องของ การพลังงานที่เปลี่ยนรูปได้ตรงนี้ มาสเตอร์ก็เคยพูดมาบ่อยมากๆจากพลังงานไฟฟ้านะไปเป็นพลังงานแสงสีเสียงความร้อน นะ และก็เป็นพลังงานอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็จากพลังชีวิต เราก็เปลี่ยนไปเป็น พลังแห่งความสำเร็จ ต่างๆก็เยอะแยะมากมายนะดังนั้น ในเรื่องของพลังงานนี่มันก็ เป็นเรื่องที่น่าศึกษา นะถ้าเรายังอยู่ในโลกียะนี้นะ นะนั้น ถ้าศึกษาก็ศึกษาไปแต่การศึกษานั้นต้องควบ กับ ธรรมะควบกับ เขาเรียกว่าโลกุตระนะโลกุตระธรรมเหนือโลก คือต้องเข้าใจธรรมชาติจริงๆของทุกสรรพสิ่งด้วยต้องเข้าใจธรรมชาติของ ธรรมชาติ ของ ของธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง ว่ามันต้องมีการ เปลี่ยนแปลงยังไงเกิดดับยังไง มันทนต่อสภาพทุกแบบไหน แล้วก็ สุดท้ายแล้วมันเป็นอนัตตายังไง แล้วก็ มันอิงอาศัยกันเกิดกันดับ อย่างไร มันก็จะไปเข้าหลักของอิทัปปัจจยตานะที่เราเรียกว่าธรรมะที่มันอิงอาศัยกันนะแล้วก็ เรื่องของ กฎ ทุกข์เหตุแห่งทุกข์อย่างเงี้ย มันก็คือกฎเหตุกฎผลนั่นแหละงั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมามันก็คืออิงอาศัย เหตุผล เหตุปัจจัยต่างๆซึ่งพอมีเหตุนี้สร้างให้เป็นเหตุนี้เหตุนี้เป็นเหตุนี้เหตุนี้เป็นเหตุนะ ด้วยเหตุนี้ อะไรด้วยปัจจัยนี้เป็นเหตุนี้เป็นผลแบบนี้อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเหตุเป็นผลกัน นะฉะนั้น เรื่องของ เตียงมันก็เป็นแบบ ธรรมะที่มันอิงอาศัยกัน ด้วยอิทัปปัจจยตานี่แหละนะ มันก็เกิดการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะในเรื่องของเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณของกลุ่ม MSR ที่ ร่วมกันทำ ฉะนั้นใน ในกลุ่ม MSR ส่วนหนึ่งนะตอนนี้ก็ เราพยายามที่จะ อ่ามาสเตอร์พยายาม อยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆพยายามเราลดลดอัตรากันลงมานะลดอัตรากันลงมาอีกลดลงไปอีก บางทีเราว่าเราลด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 ไปแล้วแต่มันยังไม่เพียงพอเราก็ลดลงไปอีก นะการที่อัตรามันลดลงไปเนี่ยนะกุศลมันเข้ามานะแล้วก็ธรรมชาติของพลังงานที่ดีๆมันก็จะเข้ามาได้เป็นอย่างดีการไหลเวียนการโฟลว์ของพลังงานพลังชีวิต พลังของ ธรรมชาติทั้งหลายนะมันก็จะไหลเวียนได้เป็นอย่างดีเรื่องของ เตียงนะในการบำบัดเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยให้ให้ให้มัน ให้มันเต็มร้อยนะเต็มร้อย ถ้าเราไปกันเจอกันครั้งนี้นะ ก็เตียงนี้ก็ ถือว่าเต็มร้อยนะเต็มร้อย นั่นหมายถึงว่า สามารถโน้มพลังงานต่างๆเข้ามา จูนพลังงานต่างๆเข้ามาแล้วก็ สามารถที่จะ ในที่เตียงเนี่ยนะมันก็จะมี ประมาณ สามสี่ ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น สมองกลนะ เป็นหน่วยประมวลผลของพลังงาน ซึ่งหน่วยประมวลผลของพลังงานเนี่ยนะ มันก็เป็น เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณที่เราใช้ ชิปตัวหนึ่งนะชิปตัวหนึ่ง ชิปตัวนี้ก็เหมือนกับชิปที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์ในใน ในโทรศัพท์ในอะไรต่างๆที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละ แต่เราเอามาใช้ ในเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ นั่นหมายถึงว่าเราเอามาควบคุมในเรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็กนะให้มันเกิดการ ไหลเวียนและแจกแจงสามารถที่จะแปลง พลังงาน